โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในการ Gamer KR TV ผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition กันใน Minecraft เอาชีวิตรอดกันใน part ที่ 19 นะผมก็สำหรับ part นี้นะครับเราจะมาสร้างฟาร์มไก่สุกนะผมอัตโนมัตินะครับก็ผมได้ไปเตรียมของก็เตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะผมก็พื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับ ผมได้ขุดดินออกไปประมาณหนึ่งนะผมให้สร้างฟาร์มเนื้อไก่ได้นะครับผมก็ของที่ต้องเตรียมนะผมก็นี่เลยครับ ก็จะมี cobblestone นะผมแล้วก็จะเป็น slab แบบไหนก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นกระจกนะผมกี่บานก็ได้นะครับแล้วก็เป็น redstone torch นะผมแล้วก็ redstone นะครับแล้วก็ ไออันนี้ผมก็อันนี้ผมได้ไปดูจากวิกิพีเดียนะครับว่ามัน craft ยังไงก็ผมก็จะเป็น redstone comparator นะครับกับ hopper อันนี้ hopper ผมเหลือจากการทำฟาร์มซอมบี้นะครับผมก็แล้วก็ dispenser อันนี้ผมก็ไปดูวิกิเหมือนกันนะครับแล้วก็กล่องนะผมแล้วก็ลาวานะครับก็ ตรงนี้คือพื้นที่ที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะครับ สิ่งที่เราจะสร้างก็จะเป็น 3x6 นะครับผมตรงนี้นะครับโอเคตรงข้างๆฟาร์มไก่ของเราเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอเก็บไข่มาก่อนเพราะว่าฟาร์มเนื้อไก่มันต้องใช้ไข่จำนวนมากนะครับ โอเคแล้วไก่มันจะหนีออกมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ไก่มันจะเดินหนีออกมานะครับโอเค ก็จะ lag นิดหน่อยครับผมเพราะว่าแถวนี้มันแบบมัน generate ไม่ทันของผมเพราะว่า <laughs> คือแบบทั้งฟาร์มซอมบี้ทั้งฟาร์มไก่เยอะแยะเลยนะครับมันก็อาจจะกระตุกเล็กน้อยครับผมโอเคเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยแล้วกันเอ้ยผมลืมเตรียมไข่ครับผม ไข่ที่ผมฟาร์มไว้ตั้งหลายอาทิตย์แล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปอะโอเคมันเก็บอยู่ในกล่องไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่กล่องนี้เดี๋ยวนะผมเก็บไข่ไว้ไหนอ๋อนี่ไงโอเคก็ผมก็นี่คือไข่ที่เก็บเอาไว้นะครับโอเคเดี๋ยวผมหยิบออกมาก่อนก็เตรียมเอาไว้นะผมจะได้เอาไปทำฟาร์มได้อย่างถูกต้องนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยละกันครับผม คลิปนี้ผมก็ดูมาจากของฝรั่งนะครับที่เขาสอนสร้างนะผมโอเค อย่างแรกที่ต้องเตรียมก็จะเป็นพวกนี้นะครับนี่นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกนะครับไอ้พวกไข่พวกนี้ก็เก็บไปก่อนนะครับผมโอเคก็เก็บไปก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องไปนอนก่อนแล้วอะ <laughs> มันต้องไปนอนก่อนแล้วนะผมเพราะว่ามันมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันมืดก่อนนะผมก็เดี๋ยวเราค่อยไปทำพรุ่งนี้เช้านะครับ ด้วยเช้าวันสดใสนะครับผม <laughs> มันเพ้อเจ้ออะไรสักอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวนะทำไมมันนอนไม่ได้วะเนี่ย นอนได้แล้วนะครับ คือการนอนตั้งแต่หัวค่ำมันเป็นสิ่งที่ดีมันเกี่ยวไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับ <laughs> มันผมเบลออะไรสักอย่างนะผมโอเค ก็อย่างแรกนะผมให้เราทุบดินนะครับให้มันเป็น3 คูณ 6นะครับผม1 2 3นะครับ แล้วก็4 5 6นะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็น3นะครับ ทางด้านมุมข้างๆ โอเค อันนี้3นะผมแล้วก็ทุบไปเลยนะครับ ให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับผม โอเค อันนี้คือผมเตรียมพื้นที่มาระยะหนึ่งนะครับ แต่มันก็อาจจะไม่ตรงนะครับ ทุบไปนะครับผมโอเค พอทุบเสร็จแล้วนะครับ ก็วาง cobblestone ไว้ที่พื้นนะครับผมให้มันดูสวยงามนะครับ วางไว้ให้เต็มหลุมที่เราทุบไว้เลยนะครับผม โอเค วางไปนะจ๊ะ และไก่มันมองอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไก่ออกไข่อีกแล้วอ่ะโคตรเร็วเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเก็บไข่มันมาก่อนนะครับผมโอ้โหเราได้ไข่เพิ่มแล้วนะครับ จะได้ทำฟาร์มได้อย่างง่ายดายโอเค ต่อไปนะครับ เราก็ทำการเอากล่องออกมาก็ผม เอากล่องของเราออกมานะครับ แล้วก็วางไว้ในแนวนี้นะครับปึ๊บอย่างนี้เลยก็ผมแล้วก็เอา hopper ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาวางไว้ติดหลังกล่องแบบนี้นะครับปึ๊บนะผมว่าให้ตรงท่อมันหันไปที่กล่องนะผมอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ ให้ท่อมันหันไปที่กล่องนะครับผมตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เอา หินหรืออะไรก็ได้มาวางไว้ตรงข้างหลัง hopper นะครับอย่างนี้นะครับผม วางไว้เป็นแนวข้างหลังเพื่อที่จะหนุนขึ้นมานะผมแล้วก็วาง dispenser ไว้2อันแบบนี้นะครับ วางไว้ในแนวตรงแบบนี้เลยนะผมแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นแนวรูปร่างคล้ายๆแบบนี้นะครับเหมือนผมสอนสร้างไปในตัวนะถ้าใครอยากเอาไปทำก็ดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ แล้วต่อไปก็วาง hopper ไว้ข้างหลัง dispenser อันแรกนะครับวางไว้ข้างหลังแบบนี้นะผมให้ท่อมันติดกับ dispenser อันแรกแบบนี้นะครับเป็นรูปร่างแบบนี้ครับผมแล้วก็เอาหินมาครับ วางไว้2 ถึง 3 อันตรงนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมจะวางไว้แค่2อันนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ทำเครื่องใหญ่อะไรมากมายนะครับ ก็วางไว้แค่2อันแบบนี้ก็ได้นะผมถ้าใครอยากทำเครื่องเล็กแบบผมนะโอเคก็ต่อไปเราจะวางไอ้นี่ไว้นะผมเป็น Redstone Comparator นะผมก็วางไว้ในแนวข้างหลังแบบนี้นะครับ ให้เราขึ้นมายืนบน hopper ก็ได้ครับผมแล้วก็วางไว้นะครับให้แบบหันหน้ามาทางนี้ครับผมแบบนี้เลยนะครับ ถ้าวางในแนวอื่นนะผมมันจะใช้ไม่ได้นะครับ สมมุติถ้า ผมวางในแนวนี้นะครับแบบนี้ครับผมมันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมก็เราต้องวางหันหลังมาแบบนี้อย่างเดียวนะครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้นะผม ต่อไปนะผมเราก็จะวางcobblestone ปิดข้างหลังไปเลยนะครับ แบบนี้เลยครับผมวางปิดไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาredstone torch มาครับผมที่เตรียมไว้ออกมานะครับ ก็เอามาวางอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นไปนะผมแล้วก็ต่อบล็อกบน redstone torch นะครับ ก็วางไว้ให้มันอยู่บนหัว redstone torch แบบนี้นะครับตรงนี้ก็ทุบออกเลยนะครับผมก็แบบนี้นะครับ รูปร่างคล้าย ๆ แบบนี้ ต่อไปก็วางบล็อกมาข้างๆ redstone torch นะผมแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา redstone ขึ้นมานะผมแล้วก็เอาวางไว้บนหินอันนี้นะครับวางไว้แบบนี้ครับผมเอ้ยชุบเอ้ยเดี๋ยว <laughs> วางไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยครับผม แล้วก็วางแบบไหนขึ้นมาก็ได้นะครับ ให้มันเป็นโครงร่างแบบเดิมครับผมแล้วก็ทุบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็วาง redstone torch อีกอันหนึ่งไว้ตรงนี้เลยนะครับ สังเกตได้ว่า redstone torch อันนี้จะดับนะผมแล้วข้างไฟข้างบนมันก็จะกระพริบนะครับถ้าเราสังเกตนะผม แค่นี้นะผมอันนี้ก็คือวงจรเราเสร็จแล้วนะครับ คือถ้ามันมีไก่เกิดขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะทำการเอาลาวานะ ผมปล่อยไก่เลย แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ลาวานะ ผมจะเอาไว้ใส่ตอนหลังละกันครับผม สอนได้ยังไม่เสร็จเลยนะครับ นี่มันมืดอีกคืนนึงแล้วก็ผมโอเค ขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือการตกแต่งนะผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันครับผมบอกเลยฝีมือการตกแต่งนี่ขั้นระดับเซียนนะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วมันไม่เซียนนะเดี๋ยวมันจะเป็นแบบ เน่านะครับผมโอเคโอเค นะครับผมก็วางแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะวางไว้แบบนี้แล้วกันครับผมเพราะว่ามันจะดูซิกแซกสวยงามดีนะหรือว่าจะปิดไปเลยดีว่าแต่ตรงพวก redstone พวกนี้มันยังปิดไม่ได้นะครับไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะผมโอเคงั้นผมวางไว้แบบนั้นแล้วกันนะครับ สวยงามก็ผมบอกเลย บล็อกหมดนะผมอย่างนี้ต้องกลับไปเอาใหม่ก่อนนะครับโอ้โหผมนึกว่าผมเตรียมบล็อกมาพอดีนะเนี่ยไม่คิดว่ามันจะใช้บล็อกเยอะขนาดนี้นะครับ โอเคบล็อกอยู่ไหนเอ่ยเอาบล็อกหมดแล้วล่ะเดี๋ยวนะข้างล่างนั่นจะมีอยู่นะครับผมโอเคมันมีอยู่นะครับโอ้ นึกว่าบล็อกหมดนะครับผมโหตกใจหมดเลย ลนเลยนะเนี่ยเมื่อตะกี้นี้ครับผมโอเคมาต่อครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะวางกระจกไว้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะผมบอกเลย ผมคนอย่างผมนี่ก็เป็นคนสวยงามเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วเกี่ยวด้วยแหละก็เดี๋ยวผมขึ้นไปตกแต่งข้างบนเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค ขึ้นไปตกแต่งข้างบนเลยเราจะขึ้นไปโดยการโดดภูเขานะครับ มันเป็นขี้เกียจโดดไกลครับผมโอเค แล้วโดดไปแบบนี้นะครับ ชืบเปลืองบล็อกชิบหายนะผมโอเค แล้วก็วาง slab แบบไหนก็ได้นะผมแต่ผมจะสร้างแบบนี้นะเป็น slab หินอ่อนนะผมก็มันสวยดีนะผมเลยทำแบบนี้นะครับโอเค วางไปเลยเดี๋ยวเราปิดตรงนี้เลยนะครับตรงไหนปิดได้ก็ปิดไปเลยนะผม ฟืบฟืบฟืบตรงนี้น่าจะปิดได้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ฟืบตรงนี้เปิดไว้ก่อนนะผมเพื่อที่จะเป็นการปล่อยไข่ของเราลงไปนะครับ <laughs> อย่าคิดลึกนะเป็นไข่พวกไอ้นี่นะผมเป็นไข่ของไก่นะครับทำไมต้องเสียงสั่นด้วยไหมอันนี้ก็ปิดเลยนะครับผมโอ้โหตรงนี้ก็เฮ้ยผมลืมบอกไปว่าตรงนี้ต้องวาง slab ด้วยนะครับตรง hopper ตรงนี้ก็ผมลืมบอกไปมันสำคัญมากนะครับมันต้องวางด้วยนะผมไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะใส่ ลาวาไว้เลยแล้วกันนะครับผมก็ลาวานี่ใส่ไว้ในอันแรกนะครับก็วางไว้ตรงกลางเลยแล้วกันก็ผมใส่ไว้ในอันแรกนะอย่าใส่ไว้ในอันล่างนะผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผาอะไรได้นะผมโอเค รับรองว่าปลอดภัยนะครับโอเคตรงนี้เดี๋ยวผมปล่อยไข่ลงไปเลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทุบตรงนี้ออกก่อนแล้วกันครับผมเราจะได้ทำการปล่อยไข่ลงไปได้อย่างง่ายดายนะครับโอเค ทุบออกก่อนนะผมเพราะว่าเดี๋ยวไก่เวอร์ชันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไก่มันจะกระเด้งออกมาหรือเปล่าผมแบบ วางไก่เยอะๆแล้วไก่กระจายออกมาอะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ขอให้มันไม่กระจายแล้วกันครับผม <laughs> ตอนนี้ผมใช้เวอร์ชัน 1.1.0 ไงไก่มันก็อาจจะกระจายนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมโอเค ต่อไว้สูงๆก็ดีนะมันจะได้แบบไก่ไม่กระจายออกมานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการเอาไก่ลงไปเลยแล้วกันครับผมโอ้โหดูไข่ไก่ <laughs> ดูไข่ไก่ดิท่านผู้ชม นี่คือแบบมันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะผมต้องการแบบหลายๆชุดอ่ะอันนี้มันแค่ แบบไม่กี่ชุดนะ ชุดละ16นี่มันไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมลืมไปว่าไก่มันออกไข่เดี๋ยวผมจะไปเก็บอีกรอบแล้วมาปล่อยอีกรอบแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวปล่อยชุดแรกลงไปก่อนเลย โอ้ไก่ไม่เกิดเลย โอ้เกิดแล้วครับผมท่านผู้ชมโอ้โหนึกว่าไก่มันจะไม่เกิดผมนี่อึ้งเลยครับผม โอเคเดี๋ยวปล่อยไก่ลงไปนะครับโอเคหมดไปกี่ชุดแล้วเนี่ยไก่เพิ่งได้กี่ตัววะเนี่ยท่านผู้ชม โอเคผมได้แบบต้องการเยอะๆนะผมจะได้แพร่พันธุ์เยอะๆนะครับ พอเวลามันโตจะได้แบบตายไปอย่างโดยเร็วนะครับโอเค ฟืบก็ปล่อยไว้หลายชุดเลยนะครับ ไก่มันก็ไม่มันจะไม่เกิดทุกไข่มันจะเกิดแค่บางไข่นะครับผมคือโชคดีก็ได้เยอะไปนะครับโอเคไก่เกิดโคตรน้อยอ่ะแต่ก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ถ้าไก่มันเยอะมันจะแหลกใช่ไหมแล้วมันอาจจะกระจายได้นะผมแล้วไก่มันหลุดออกไปกี่ตัววะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะหลุดไปก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคเราไข่เยอะนะครับเราจะไม่ยอมให้ไก่หลุดไปนะผม โอเคโอเค โอ้โหแล้วไก่ตัวนี้มันลงไปดิฟืบฟืบ ปล่อยไปอีกครับผมเราต้องการเยอะนะครับเราต้องการอีกหลายตัวเลยครับผมฟืบฟืบฟืบโอ้หมดแล้วนะครับยังเหลืออีกชุดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราลงไปเก็บจากไก่อีกนิดนึงนะครับก็ มันก็จะสำเร็จนะอันนี้ผมไปดูจากคลิปฝรั่งก็น่าจะทำได้นะครับโอเค เป็นฟาร์มไก่ automatic นะครับโอเค ก็เสร็จแล้วก็ผมเดี๋ยวเราลงไปเก็บไข่อีกนะครับผมโอเค เก็บมาอีกก็ผมโอ้โหกี่อันก็ไม่รู้นะครับเราเก็บมาครับผมเราต้องการไข่อีกโอ้โหเอาไปปานะครับเอาไปลงไข่ในเครื่องนะผม โอเค คือถ้าไข่เยอะมันก็จะได้ผลผลิตของเนื้อไก่เยอะนะครับแต่ตอนนี้สังเกตได้ว่ามันจะเริ่มแหลกขึ้นนะผมเพราะว่าไก่มันยังไม่ได้ตายลงไปเลยใช่ไหมเพราะว่าเราเพิ่งสร้างขึ้นมาโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ได้เลยครับผม โอ้โห <laughs> ไม่ได้เลยครับผมโอเคก็พวกดินพวกนี้ก็ทุบออกไปเลยแล้วกันนะครับโอเคมันกำลังจะมืดแล้วครับผมโอ้โอ้เดี๋ยวอะไรเฮ้ย silverfish ครับผม silverfish เหรอ silverfish มันออกมาจาก cobblestone ใช่ไหมโอ้โห ตั้งแต่ผมสร้างไอ้ฟาร์ม <laughs> ซอมบี้แล้วผมก็เจอ silverfish ตอนทุบ cobblestone ผมงงเลย โอเคเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้ออกเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะผมขั้นตอนสุดท้ายของเรานะผมก็คือการปิดเพดานไก่ไปนะครับ แล้วก็จะเสร็จแล้วก็ผมปืบเรียบร้อยนะผมก็ เสร็จแล้วนะครับ เครื่องฟาร์มไก่ของเรานะครับผมตรงนี้ก็ยังไม่ต้องปิดไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะปิดก็ได้นะผมแต่ตามใจนะครับ แต่ผมจะไม่ปิดแล้วกันก็ผมก็นี่เลยครับ มันอาจจะกระตุกนิดนึงนะผมเพราะว่าไก่มันเพิ่งวางลงไปแล้วมันก็จะแหลกหน่อยนะผมก็นี่ครับคือการทำงานของมันง่ายๆเลยก็คือถ้าไก่ไอเด็กๆพวกนั้นมันโตมานะผมมันก็จะออกมาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะโดนเครื่องทำลาวาของเราเผาตายนะผมแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อไก่ลงมาที่กล่องนี้นะผมก็เรียบร้อยนะผมฟาร์มไก่สุกของเรานะผม automatic ด้วยนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ผมด้วยแล้วกันก็ผมก็เจอกันคลิปหน้าครับ see you again ครับผม เดี๋ยวผมขอไปเก็บของก่อน โอ้โห บอกเลยได้ฟาร์มเนื้อไก่มาแล้ว กินไก่มันแน่นอนครับผมโอเค <laughs> มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บของไปก่อนนะครับ ของเหลือก็เหลือกระจุกกระจิกมากนะผม โอเค ดาบนี่เก็บอย่างปลอดภัยไว้ชั้นใต้ดินนะ <laughs> เป็นรีโคตรเฟี้ยวผมก็ เก้าอี้ด้วยแหละครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วกำลังหาวิธีสร้างฟาร์มนะ